หลายคนเนี่ยออกกำลังกายมาทุกวันแล้วนะคะ แต่ก็อย่าลืมในเรื่องของการยืดเหยียดนะ เพราะว่าการยืดเหยียดเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นของเราเนี่ยมันไม่บาดเจ็บนะคะ วันนี้ออยก็เลยจะมาแนะนำท่ายืดเหยียดที่ออยทำประจำให้ดูนะคะ อันดับแรกก่อนเลยวันนี้มีมิกุมาด้วย <laughs> ตั้งขานะคะ ตั้งขาแบบนี้ ถัดมายกแขนนะคะ แล้วก็ก้ม ตรงนี้จะเป็นยืดใต้เข่านะคะ หลังจากนั้นก็ยืด ไปข้างหน้า ทำช้าๆ นับเป็น2เริ่มต้นนะคะ ไป ต่อไปถ้าถัดไปจะเป็นลักษณะการยืดน่องนะคะ ยืดน่องแล้วก็ได้ระหว่างขาด้วย ทำท่าเดิมนะคะ พยายามตั้งตัวเองให้ตรงเนาะ แล้วก็ยกขาขึ้น ยกเท้าขึ้นมานะคะ เอนตัวไปข้างหน้านิดนึง นับ 1 2นะคะ ทำเหมือนเดิม 1 2 อีกท่าหนึ่งเป็นท่าที่ออยชอบมากเลย ทำเอาขาขึ้นข้างบนนะคะ อย่างนี้ ถ้าใครตรึงมากๆเนี่ย จะเป็นเหมือนออยเหมือนกันนะคะ พยายามเอาก้นลงไปข้างนี้นะคะ แล้วก็เหยียดไปข้างหน้า เยอะๆนี่ยืดก้นดีมากเลยนะคะ ตรงนี้ ถ้าใครทำขาเป็นเลข4ได้จะดีมาก อันนี้ยืดขาตรง เอาก้นเอียงไปทางฝั่งขาที่งอนะคะ เอาก้นลงแล้วก้ม 1 แล้วก็เปลี่ยนข้างนะคะ พับขาขึ้นมาให้เป็นเลข4 เอาก้นลงนะคะ ก้มไปให้สุด เป็นไงบ้าง ตึงกันไหมคะแหงนอันนี้ก็ช่วยเรื่องหน้าท้องอีกนิดนึงด้วยนะคะ คราวนี้นะคะ ทุกครั้งที่เวลาเราเวทหน้าท้อง หรือว่าเวลาวิ่งเนี่ยอาจจะมีเกร็งปวดหน้าท้องแล้วก็หลังด้วยนะคะอันท่านี้เขาจะเรียกว่าท่า cat cow นะคะ เหมือนแมวทำกับวัวทำ ถ้าแมวทำนะคะ แมวทำก็จะเป็นอย่างนี้อุ๊บชุบ ขาก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะเขาเรียกว่าท่า cat cow อีกท่าหนึ่งที่แนะนำนะคะ เขาเรียกว่าท่าแมวน้ำ ท่าแมวน้ำท่าเนี้ย ถ้าใครที่ ยืดเกี่ยวกับ หน้าท้องเนี่ยหรือเวทหน้าท้องมาก่อนจะช่วยดีมาก สุดท้ายนะคะ เป็นท่า ยืดหลังเข่านะคะ หรือแฮมนั่นเอง พยายามเหยียดไปให้สุดนะคะ สุดปลายเท้า จำนวนครั้งแล้วแต่เราเลยนะคะ ท่าสุดท้ายที่ออยทำประจำจะยืดตัวต้นขาด้านในนะคะ เอาเข้ามาใกล้ๆชิด สะบัดมันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ตัวเส้นเอ็นกับกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะได้คลาย หรือถ้าใครถนัดก้มลงไปเนี่ยจะดีมาก ซึ่งออยเองเนี่ยเป็นคนที่หลังแข็งมาก ก็จะได้เท่านี้ นะคะแล้วก็มาขยับ จบแล้วค่ะท่ายืดเหยียดของออยที่ทำประจำนะคะ ออยแนะนำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะคะทำหลังตื่นนอนหรือไม่ก็ก่อนนอนนะคะ ทำสัปดาห์ละ 4-5 วันเลยก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เส้นเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อของเราเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ก็บอกได้เลยว่าถ้าทำการเวทแล้วทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้ว ก็อย่าลืมทำให้กล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นของเรายืดหยุ่นด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีไม่ตึงนะคะ ไม่บาดเจ็บ แล้วก็สามารถไปออกกำลังกายต่อได้ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย